สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ Barnes Country Museum Valley City นะคะ อยู่ที่ Main ถนน Main Street นะคะ เป็น museum เกี่ยวกับเมืองนี้นะคะ มีของให้ชมเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ก็จะเป็นของโบราณนะคะ ในยุคสงครามโลกนะคะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ Oh, it might be for piano, right? <laughs> นางพยายามที่จะไม่ให้จับนะคะ แต่นางอันนี้ก็ไวเหลือเกิน จับทุกอย่าง If you know how to play the piano, please do. If not, please don't. Oh, can you play it?
No.
<laughs> อ้าวไม่รู้นะคะ อันนี้น่าจะเป็น
Oh, those are music sheets.
คล้ายๆ Yeah อ๋อ music sheet นะคะ <laughs> อันนี้ไม่มีความรู้ด้านเครื่องดนตรีเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะเครื่องดนตรีสากลนะคะ อ๋อ นี่ this right, put in here.
Yeah, and it plays it.
อ๋อโอเค แล้วก็เล่นนะคะ แต่พอดีเราเล่นไม่ได้เราก็จะไม่เล่น <laughs> เขาบอกว่าเล่นได้ถึงเล่นนะคะ ดูสิ ของโบราณ อันนี้เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ This car have to pay because he parked here for long time.
Yes,
<laughs>
big bill.
อันนี้เป็นฟอร์ดนะคะ รถฟอร์ด ฟอร์ดแมนยอนนะคะ สมัยโบราณ โอ้สวยมากอะ It's pretty. I need one. สวยจังเลยอ่ะ แต่เขาน่าจะทำสีใหม่นะคะ I think it's new color. อันนี้สมัยก่อนก็quarantine นะคะ มีโรคระบาดเหมือนกันนะคะ นี่ มีหมอ มีพยาบาลเหมือนกันกับสมัยนี้เลยอะ่ะ It's like currently โรคระบาดเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปเป็นเหมือนตอนนั้นนะคะ ดูอันนี้กันนะคะ น่าสนใจมาก ตอนแรกนึกว่าต่างดาว I thought it's alien stuff. <laughs> อันนี้คือ traffic button นะคะ ก็คือเหมือนปุ่มไฟแดงอะไรประมาณเนี้ย นี่นะคะ เขาพุทไว้เขาวางไว้กลางถนนแบบนี้นะคะ นี่นะคะสิ่งที่ไม่เคยรู้ อันนี้น่าจะเอามาทาสีใหม่ ไปดูอย่างอื่นต่อไปกันนะคะ โอ้อันนี้ bicycle.
No, it's an automobile.
Automobile โอ้นึกว่าจักรยานถีบเหมือนของเงินบ้านเรานะคะสามล้ออ่ะ How can you use oh there the chain here.
The crank. You start it here.
Oh,
There's your step to get on. There's your horn.
I think it's nice. Why we don't do this?
Bet those are for lights.
Oh, they
Like right there. That's probably for lights. That's probably a brake, and then you steer it.
mm,
I'm guessing.
it developed to a motorcycle, I think. <laughs> I guess.
I think it developed to nothing.
I guess. <laughs>
<laughs>
I guess.
It probably developed to that decades later. Yep, 1901.
It's so real. อันนี้ This is the first thing. It's nice see though. โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นชุดทหารหญิงสมัยก่อนนะคะนี่ Pretty. This is for women. I mean,
Yes. Yeah.
soldier woman.
This is all women's stuff.
ดูนะคะ
Is it German?
Oh, German.
Or is it Russian?
German, see.
Oh, Prussia. Prussia infantry is what it says there. So, yeah, Prussia guards.
This is German, the gun.
Okay. Yes, it is.
This is Russia.
Prussia.
Prussia, not Russia.
I don't know if there's a difference.
Is it the same?
I don't think so.
<laughs> อันนี้เป็นหมวกนะคะไอ้เหมือนของไทยเลยอะ It's like in the movie, Thai movie. What's that gun? อ๋อ ปืนของเยอรมันนะคะ
It's a musket.
Made in Special German Germany. Ooh, a knife.
ในส่วนนี้ก็จะเป็นการขายของที่ระลึกนะคะนี่นะคะ อันนี้เราไปดูข้างล่างกันนะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ข้างล่างแล้วก็มีนิทรรศการอีกนะคะ โอ้ many duck. Oh, it's automatic ฮะ ห้องน้ำอยู่ทางนั้นนะคะ อุ้ย so cute. ใช่ที่นี่มีนกเป็ดน้ำเยอะมากนะคะ อาจจะเพราะอยู่ใกล้แหล่งน้ำอ๋อ อันนี้เขามีแกะสลักไม้ด้วยนะคะ โอ้ see อันนี้เป็นกล้องโบราณนะคะ สมัยก่อนนะคะเนี่ย โอ้โพลารอยโพลารอย ก็มีนะคะนี่ข้างบน เห็นไหมคะ ไฟจะสะท้อนนิดนึงเพราะมันเป็นกระจกที่ใสมาก นี่นะคะนะโกดักนะ แล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นฟิล์มเนาะแต่นี้ก็ดิจิตอลอันนั้นน่าจะโบราณสุด แบบเผาอ่ะ เผาหัว นี่อันนี้ก็เป็นแบบฟิล์มนะคะ เอานาฬิกาทำงานด้วยอ่ะ 12 o'clock
Yeah.
<laughs> ตกใจเสียงนาฬิกา อันนี้คือเครื่องบินนะคะ Collection Airplane Collection นะคะโอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ มันถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วกันเพราะว่าไฟมัน reflect มานะคะ อันนี้เป็นปืนนะคะ ปืนสั้น อันนี้สั้นจริงๆ แล้วก็ปืนยาวนะคะโอ้เดี๋ยว M187 อุ้ย อันนั้นโคตรยาวเลยอะเนี่ย น่าจะเป็นปืนต่อสู้ด้วยนะคะโอ้ไอ้ข้างบนนั้นเป็นเครื่องบินนะคะ อยู่ข้างบน เยอะมากเลย What is this big things? Oh, printing process.
Oh my God. Is it? Yeah, it's a printing press. Oh my God.
เครื่องพิมพ์สมัยโบราณนะคะ แล้วก็จะต้องมีตัวอักษรอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้คือทหารนาซีนะคะสมัยก่อน World War II
Yep.
สงครามโลกครั้งที่สองนะคะอันนี้อะไรอ่ะ What is this thing again? น่าจะเป็นเครื่องพิมพ์อีกอันนะคะ อุ๊ย เห็นหมี City Park Zoo. It used to be have the zoo here too.
They did. I wish they had one. 1914.
Yeah.
They had a bear.
Yes. Don't touch the bear. Okay.
Working bear.
อันนี้จะเป็นโลงศพสมัยโบราณนะคะ Funeral Parking Only ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะคือสถานีไปรษณีย์นะคะออลิสกาไปรษณีย์นี่นะคะ นี่ เมื่อก่อนก็จะมี postmaster นะคะ ก็คือเป็นผู้ชาย แล้วก็จะเป็น postmistress ก็คือเป็นผู้หญิง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เรียกแค่เป็น postmaster อย่างเดียวทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ อันนี้สามีบอกมา ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานีแพทย์นะคะ นี่เป็นอุปกรณ์แพทย์ตรงนี้นะคะ นี่อุปกรณ์แพทย์และยา อันนี้ชุดการแพทย์ ชุดการแพทย์นะคะ
Look at the nursing class.
<laughs> Nursing class.
All women. All married.
Mostly women.
Mostly it's all women. Look, there's no men there.
Yeah. Because the man is go soldier, go to war.
Yeah. Well, I guess, yeah, that was 1946, wasn't it?
Went to the war. นี่ค่ะ Look at
Bifocals, yep. Just old glasses.
อุปกรณ์การแพทย์โบราณนะคะ อันนั้นไม่รู้อะไรอ่ะ เยอะนะคะ เยอะมากเลย ของเยอะ ถ่ายไม่หมดเลยอะ ยาวหน่อยนะคะคลิปนี้ อุ๊ย มาดูอันนี้ โอ้ย teacher อันนี้คือห้องเรียนนะคะ นี่ มีคุณครูคนสวยด้วย ส่วนอันนี้คือสถานีวิทยุนะคะ radio ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ เกษตรกรรมนะคะ เกษตรกร เกษตรกรรม วิทีวีโบราณน่ะ ใช้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะ อุปกรณ์ <laughs> วันนี้สนุกมากนะคะ หวังว่า เพื่อนๆจะได้รับความรู้แล้วก็ได้เที่ยวกับเรานะคะ เราก็ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่ที่เมืองที่เราย้ายมาอยู่นี่เองนะคะ Valley City North Dakota ค่ะ แล้วรับชม คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย